สวัสดีครับ ผมนายณัชพล รัตนโกศล
ดิฉันนางสาวชโรนวงศ์ภูพาน
วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคำมูลและคำผสมครับ
ซึ่งคำมูลและคำผสมคืออะไร แล้วก็หมายความว่ายังไงเราไปดูกันเลย
ไปเลย
ความหมายของคำมูล คือคำพื้นฐานที่มีความหมายในตัวเอง เป็นคำที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะ อาจเป็นคำไทยดั้งเดิม หรือคำที่มาจากภาษาอื่นก็ได้ และเป็นคำพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้ ซึ่งคำมูลจะแบ่งเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง คำมูลพยางค์เดียว ยกตัวอย่างเช่น เพลง ชาม ยืน พ่อ หิว สอง คำมูลที่มีหลายพยางค์ ซึ่งเป็นคำหลายพยางค์ เมื่อแยกแต่ละพยางค์แล้วอาจมีความหมายก็ได้ หรือไม่มีก็ได้ แต่ความหมายของแต่พยางค์นั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับความหมายของคำมูลนั้นเลย เช่น กระดาษ ศิลปะ กำมะลอ หรือกล่าวได้ว่าคำมูล คือคำที่มีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้ หนึ่ง ประกอบด้วยพยางค์ที่ไม่มีความหมาย เช่นคำว่าออฟฟิศ จะเห็นได้ว่าพยางค์คำว่าออฟและคำว่าฟิศต่างก็ไม่มีความหมายทั้งคู่ สอง ประกอบด้วยพยางค์ที่มีความหมายเพียงบางพยางค์เท่านั้น เช่นคำว่ากิริยา จะเห็นได้ว่าพยางค์คำว่ายา มีความหมายเพียงพยางค์เดียว สาม ประกอบด้วยพยางค์ที่มีความหมาย แต่ความหมายของคำนั้นไม่มีเค้าโครงของแต่ละพยางค์เหลืออยู่เลย
ความหมายของคำผสมคือคำที่สร้างจากสองคำขึ้นไป เป็นคำใหม่ มีความหมายใหม่ แต่ยังมีเค้าโครงความหมายเดิมอยู่ ส่วนมากมักเป็นคำผสมระหว่างคำไทยกับคำไทย แต่อาจจะมีคำผสมบางคำระหว่างคำไทยและภาษาอื่นอยู่ครับ ตัวอย่างของคำผสมคือ นามบวกนาม เช่น แม่น้ำ พ่อบ้าน แปรงสีฟัน นามบวกกริยา เช่น แบบเรียน เข็มกลัด ยาดม กริยาบวกนาม เช่น กินใจ เล่นตัว เข้าใจ นามบวกวิเศษ เช่น น้ำแข็ง ถั่วเขียว หัวหอม กริยาบวกกริยา เช่น ต้มยำ พิมพ์ดีด จดจำ บุพบทบวกนาม เช่น ข้างถนน นอกคอก ต่อหน้า วิเศษบวกวิเศษ เช่น อ่อนหวาน
และเราก็ทราบกันไปแล้วนะคะว่าคำมูลและคำผสมคืออะไรมีความหมายว่ายังไง
หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย